สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระพฤหัสนั่นเองนะคะ ซึ่งถือเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อทุกๆลัคนาราศีเลยค่ะการมาของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้นะคะ จะเป็นลักษณะของการโคจรถอยหลังกลับมาที่ราศีมังกรค่ะ มาเจอกันกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นได้อยู่ในราศีมังกรอยู่แล้วนะคะ การมาเจอกันครั้งนี้ซึ่งเป็นการเจอกันของดาวใหญ่ทั้งคู่ ย่อมส่งทั้งผลดี ย่อมส่งทั้งสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ เราก็จะมาเช็คกันเลยว่าแต่ละลัคนาราศีมีเรื่องใดที่จะเกิดเป็นผลดี มีเรื่องใดที่จะต้องระมัดระวังกันบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรโยกย้ายครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวพฤษภคะต้องขออธิบายก่อนว่าดาวพระพฤหัสนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระพฤหัสจะทำการโคจรโยกย้ายไปที่ราศีมังกรนะคะ ไปเจอกันกับดาวพระเสาร์ เพราะดาวพระเสาร์เนี่ยได้อยู่ที่ราศีมังกรอยู่แล้วนะคะ การมาของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้จะอยู่ไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ และดาวพระเสาร์ในราศีมังกรตรงนี้ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนั่นเองนะคะ อย่างที่สมัยเคยอธิบายกันให้ทราบนะคะว่าดาวใหญ่เมื่อมาเจอกันสองดวงพร้อมกันที่ภพใดเรือนใดแบบนี้ ภพนั้นเรือนนั้นย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ การที่ดาวใหญ่ๆสองดวงคือดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์มาเจอกันที่เรือนสุภะซึ่งเรือนสุภะหมายถึงความสำเร็จค่ะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะมอบความสำเร็จมอบความลงตัวให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภอย่างแน่นอน เพราะดาวพระพฤหัสเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นดาวที่มีอิทธิพลในด้านของความก้าวหน้า ความเจริญเติบโตความร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ ดาวดีๆมาอยู่ในเรือนดีๆแบบนี้ความสุขใจ ความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ การมาของดาวพระพฤหัสนะคะ จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น เกิดการเดินทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะใกล้หรือระยะไกลก็ได้นะ จะมีโชคจากการเดินทางเข้ามาค่ะ หรือบางคนจะได้โยกย้ายได้ปรับเปลี่ยนนะคะ ได้ปรับปรุงเกี่ยวกับการจัดการชีวิตให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ มีการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือมีการปรับปรุงงานต่างๆนานาก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภ ถ้าคุณจะมุ่งมั่นตั้งใจจริงในเรื่องใด สมัยต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะ ขอใช้คำนี้เลยว่าถ้าตั้งใจจริง เอาจริง สู้จริง สำเร็จได้จริงนั่นเองค่ะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาที่เรือนสุภะแบบนี้มาเจอกันกับดาวพระเสาร์แบบนี้นะคะ คุณจะได้ข้องเกี่ยวกับผู้คนข้องเกี่ยวกับสังคม ได้ข้องเกี่ยวกับเพื่อนเก่ามากยิ่งขึ้น ได้ข้องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะ จะเกิดการช่วยเหลือเกื้อหนุน จะเกิดการพึ่งพาอาศัยกัน เหมือนเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าประมาณนี้เลยนะ ไม่ได้หมายความว่ากลุ่มคนเหล่านั้นจะให้การช่วยเหลือกับคุณอยู่ฝ่ายเดียว ตัวคุณเองก็มีการเกื้อหนุนไปยัง connection ไปยังเพื่อนของคุณ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน คุณก็อาจจะช่วยผู้หลักผู้ใหญ่ หรือตอบแทนผู้หลักผู้ใหญ่ในด้านอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะได้รับประโยชน์จากคนใกล้ตัวนั่นเองค่ะ ได้ connection ดี ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ได้รับความสำเร็จแบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยทีเดียวนะคะ ถือเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สำหรับเรื่องราวของการเงินการทองนะคะ ก็ต้องบอกอีกเช่นกันว่ามีโอกาสที่ดี มีมุมที่ดีเกี่ยวกับเรื่องเงินเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำหรือคนที่ทำธุรกิจมีกิจการนะคะสำหรับชาวพฤษภท่านใดที่ทำงานประจำเป็นพนักงานบริษัท เป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ อาจจะมีจ็อบเสริมจ็อบเพิ่มเข้ามา มีงานพิเศษเข้ามาทำให้คุณได้เงินพิเศษตรงนั้น หรืออาจจะเป็นลักษณะของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับขั้นปรับตำแหน่ง คนที่รับราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะคะ ก็จะมีแนวโน้มในเรื่องของการปรับขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือน หรือบางคนนะคะเป็นพนักงานบริษัทเป็นเซลล์ อาจจะได้โบนัส อาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มมาในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรมายังเรือนสุภะในครั้งนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวโชคลาภของคุณค่ะ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็อาจจะมีโชคมีลาภเกิดขึ้น แบบที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ มันรวมไปถึงเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยเช่นกันค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ทำธุรกิจมีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ คุณก็อาจจะได้เงินจากการค้าขายค่ะ มีคนแนะนำบอกต่อนะ เป็นลักษณะแบบปากต่อปาก มีชื่อเสียง มีคนพูดถึงคุณในเชิงบวกมากยิ่งขึ้น มีคนแนะนำร้านคุณนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าคนอื่นจะช่วยให้คุณได้เงินนั่นเองค่ะ บางคนเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วทำเกี่ยวกับออนไลน์ทำเกี่ยวกับการออกสื่อหรือแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ได้เงินจากทางออนไลน์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะสุภะเนี่ยก็หมายถึงเอ่อหมายถึงทางไกลนะคะ ทางต่างประเทศนะคะ การที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการต่างประเทศเช่นเดียวกัน หรือบางทีอาจจะตรงๆเลย สุภะหมายถึงผู้ใหญ่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับความโชคดีมาจากผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่เอาเงินมาให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ในบ้านที่จะให้โชคให้ลาภคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ไม่พอเท่านั้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพระพฤหัสมาอยู่ในเรือนสุภะตรงนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากของเก่าค่ะเป็นวัตถุมงคลเก่าเป็นเอ่อเสื้อผ้ามือสองนะคะหรือว่าได้เงินจากการขายสินค้าอะไรบางอย่างที่เป็นสินค้าเก่าๆของคุณนั่นเองนะคะเพราะดาวพระพฤหัสมาที่เรือนของดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์ก็หมายถึงของเก่าอยู่แล้วนะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะที่คุณจะได้รับกำไรกำไรจากการขายที่ขายทางหรือว่าขายทรัพย์สินบางอย่างของคุณออกไปมีเกณฑ์ที่จะขายได้นั่นเองค่ะสำหรับใครที่มีปัญหามีคดีความมีข้อพิพาทนะคะในช่วงนี้ก็จะมีการไกล่เกลี่ยที่ลงตัวมากยิ่งขึ้นจะเคลียร์กับปัญหาได้นะคะอิทธิพลของดาวพระพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่จะส่งผลให้คนที่เจอกับปัญหาคนที่ติดขัดนะคะจะค่อยๆหาทางออกได้หาทางแก้ได้นั่นเองค่ะนอกจากนั้นนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนเนี่ยก็จะมีจิตใจสับสนวุ่นวายในช่วงนี้ด้วยนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะดาวใหญ่ๆเมื่อมาเจอกันมาอยู่ในเรือนเดียวกันเหมือนกับเป็นคนใหญ่คนโตสองคนเมื่อมาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะมันย่อมมีความอึดอัดใจเกิดขึ้นบ้างเป็นธรรมดานะคะถ้าท่านใดรู้สึกว่าจิตใจสับสนวุ่นวายในช่วงนี้ควรเข้าใกล้ศาสนาควรเข้าใกล้ธรรมะมากยิ่งขึ้นหมั่นสวดมนต์หมั่นทำบุญนะคะแล้วคุณก็จะพบเจอกับความสงบค่ะและชาวพฤษภค่อนข้างชัดเจนนะว่าในช่วงเอ่อยี่สิบแปดกันยาจนถึงแปดพฤศจิเอ่อแปดพฤศจิกายนนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์ข้องเกี่ยวกับศาสนพิธีนะคะงานบุญต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานบวชไม่ว่าจะเป็นงานศพก็ได้นะหรืออาจจะเป็นการทำบุญกฐินก็ได้นะคะในช่วงระยะเวลาที่สมัยบอกไปตรงนี้มันมีเกณฑ์ได้ข้องเกี่ยวจริงๆค่ะ สำหรับชาวพฤษภท่านใดนะคะที่ตอนนี้รอเอกสารรอการติดต่อมารอการเสนอผลงานรอใบอนุญาตรอการอนุมัติต่างๆนานานะคะในเรื่องของการรอคอยในเรื่องของการหวังผลก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคุณมีโชคที่จะได้มาจากทางไกล คุณจะมีโชคที่มาทางเอกสารเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอ้โหชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นลัคนาราศีหนึ่งที่หลังจากดาวพระพฤหัสดาวศุภเคราะห์ดาวใหญ่โยกย้ายแล้ว คุณได้รับอิทธิพลดีๆไปเยอะมากเลยค่ะ ในด้านของสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ เพราะอย่าลืมว่าดาวพระราหูยังทับเนื้อทับตัวคุณอยู่นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพตามมานะ อีกประการหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของธุรกิจสีเทา ธุรกิจที่มันไม่โปร่งใสหรือว่าอะไรที่มันผิดกฎหมาย ต้องระวังให้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่จะสร้างความเสียหายให้กับคุณได้นะ เรื่องของสุขภาพเมื่อกี้ขอพูดย้อนกลับไปอีกสักนิดนึงนะคะ ระวังการปวดหัวเครียดนอนไม่หลับ ช่องปาก ช่องท้องประมาณนี้นะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีด้วยค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะ เฮงรวยปังกันทั่วหน้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ